สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำหมูปิ้งค่ะหมูปิ้งนมสด เพื่อนๆทำทานกันไหมคะแต่ที่เราไปซื้อเขาอะมันเยอะแต่ว่าไม่ใส่มันเลยมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมแต่ว่า เราอะทำเองก็จะปลอดภัยสะอาดกว่าใช่ไหมคะเรามาทำทานกันเลยค่ะย่าใช้นี่นะคะหมูบดทีนี้ย่าไปซื้อหมูบดมาเนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกหมูสี หมูบดที่แบบว่า สีสดใสนะหมูเก่าไม่เอานะคะจะไม่อร่อยแล้วก็สีไม่สวยนะคะนี่นะคะแล้วก็ย่าก็ใช้มันแข็งมาผสมถ้าเพื่อนๆซื้อแล้วร้านที่เขามีมันเยอะๆอ่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องซื้อมันแข็งมาผสมมันเนี่ยจะทำให้นุ่มกรอบอร่อยนะคะ และนี่ค่ะส่วนผสม ย่าใช้แป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนๆในแป้งข้าวโพดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะย่าเปิดถุงแล้วมันฉีกย่าแล้วถุงสวมไว้ นี่ส่วนผสมนะคะแป้งข้าวโพด ย่าก็มีน้ำมันหอยถ้วยมันดำไปหมดไม่รู้อะไรนะคะน้ำมันหอย น้ำมันงานะคะแล้วก็ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะใส่หน่อยนึงเพิ่มสีสันเวลาย่างออกมาเขาจะหอมซีอิ๊วดำนะคะ ของเราโจทย์ชื่อคืออะไรหมูย่างนมสดนะคะย่ามีนมสด นมสดที่ใส่กาแฟค่ะนมสดกระป๋องอะค่ะ ตานกเหยี่ยวอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ย่าใส่ผงชูรสใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะเศษ1/4ช้อนชานิดเดียวเองนะคะแล้วก็ มันเป็นส่วนของ3เกลอแห้ง3เกลอแห้งคืออะไรกระเทียมบดนะคะพริกไทยบดแล้วมีลูกผักชี ลูกผักชีเพื่อนๆรู้จักไหมคะอย่างเงี้ย ลูกผักเขาเรียกลูกผักชี แล้วเราก็มาบดเอานะคะมันเป็น3เกลอแห้งไม่ใช่ต้นผักชีเราไม่ใช้ต้นผักชีเที่ยวนี้ไม่ใช้รากผักชีเราใช้ลูกผักชีนะคะ ซื้อติดบ้านไว้ดีนะคะ เนี่ยแล้วเวลาเราจะไม่เทใส่ผสมอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเขาไม่เข้าทั่ว เราอย่างนี้เลยค่ะผสมก่อนแล้วเราเดี๋ยวเอาไปขยำก่อนทำอาหารอย่าลืมล้างมือกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้มือนะคะปั้นนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะเราก็บี้เขาก่อนค่ะป้องกันน้ำตาลเขายังเป็นก้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บที่มันเป็นอย่างดีน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะเขาก็จะบี้ง่ายไม่แข็งแล้วก็หอมนะคะ แล้วก็ผงชูรสก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็แป้งค่ะเอามาคนเลยค่ะเดี๋ยวเวลา นั้นเขาจะได้ไม่เป็นลูก ค่ะ ให้เป็นลูกๆเราจะคนเครื่องทั้งหมดอะค่ะให้เขาเข้ากันก่อนเนาะแล้วก็นี่ นมสดนะคะใส่ลงไปเลย ของที่เป็นน้ำอ่ะ เราไม่ใส่เยอะมากก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปปั้น ซีอิ๊วหวานนะซีอิ๊วดำอะค่ะเขาจะเขียนข้างขวดว่าหวานนะคะ น้ำมันงานี่ใส่แล้วหอมนะคะเพื่อนๆ ที่เขาทำขายเขาไม่ค่อยใส่กันไงเราถึงต้องทำกินเอง แล้วก็บี้ของให้เราละลายหมด แล้วเราก็ใส่ ซอสต่างๆของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปนวดเลยค่ะนวดที่แป้งเรานวดที่หมูเราหมูบดเราอะค่ะ ล้างมือนะคะแล้วก็มานวดให้เขาเข้ากันนะคะ ที่เขาไปปิ้งอ่ะเพื่อนๆมันไม่ได้ปิ้งได้เลยนะคะเขาต้องเอาไปใส่ตู้เย็นให้เขาจับก้อนถ้าเขาออกจากตู้เย็นนะแล้วเราก็จะปิ้งยากเดี๋ยวย่าก็จะปิ้งให้ดูเหมือนกันค่ะ นี่นะคะนวดเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆให้ใส่ตามย่านะคะถ้าใส่น้ำเกินเลยเพื่อนๆต้องเอากลับไปใส่ตู้เย็นนะคะให้เขาเฟิร์มกลับมาอีกครั้งหนึ่งถึงจะห่อได้ปั้นได้นะคะส่วนไม้นะคะแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปล้างเสร็จแล้วก็แช่น้ำนะคะนี่แช่น้ำเพราะอะไรเวลาเราย่างนะคะไม้ก็จะไหม้เห็นไหมถ้าเราแช่น้ำก่อนนะไม้เขาจะไม่ไหม้นะคะแล้วนี่คือการเตรียมตัวของเรานะคะคือเสร็จแล้วนะคะนี่แล้วเราก็จะมาเริ่ม ปั้นกันเลยค่ะ ไม่ยากนี่นะคะ พอเราปั้นเสร็จใช่ไหมเนี่ยปั้นเป็นก้อนก่อนเลยเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบไหนนะ ถ้าเราทำขายเราต้องอันเท่ากันใช่ไหม เนี่ยเราก็ปั้นอย่างนี้นะคะแล้วก็เสียบเข้าไปเลย เราต้องอันเท่ากันใช่ไหมหาฝาหาไอ้นี่ก็ได้เนี่ยที่มันเล็กกว่านี้อะค่ะเนี่ยเอามาตวงตักแต่ว่าอันนี้มันใหญ่เพื่อนๆต้องหาภาชนะที่มันแบบเท่าๆกันสักแค่เนี้ยไปตวงออกมาให้มันเท่ากันนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ เนี่ยนะคะไม่ยากเลยนะคะ นี่เห็นไหม เราอยากได้แบบไหนแบนแค่ไหนก็ให้เขาอยู่ในนี้พอเดี๋ยวเราเข้าไปใส่ตู้เย็นปุ๊บเขาก็จะแบนจะแบตามที่เราอยากได้เลยค่ะนี่เรามาแต่งในนี้ก็ได้เห็นไหม เห็นไหม เอามาวางไว้เดี๋ยวเราก็ไปใส่ตู้เย็น ค้างคืนนะคะต้องข้ามคืนนะคะเพื่อนๆถึงจะเอามาปิ้งได้เพราะว่าข้อหนึ่งให้เขาเข้าเนื้อด้วยข้อสองให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ประมาณเท่านี้ก็ได้นะนี่อูไม่ได้ใหญ่เกินเดี๋ยวขาดทุนค่ะตอนนี้หมูแพงเนาะ เท่านี้ก่อนก็ได้แล้วก็เสียบไปเลยค่ะเสียบเดี๋ยวเรามาแต่งในนี้ก็ได้นี่ เห็นไหม กดเอาเราจะเอาขนาดเท่าไหนอ่ะนี่เห็นไหม นี่หมูปิ้งนมสดทำง่ายอร่อยตอนเช้าอะค่ะให้ลูกทานไปโรงเรียนหรือว่าจะเอาไปเป็นอาชีพไปค้าไปขายได้หมดเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะย่าสูตรเนี้ย เห็นไหมเราก็มากดไม่ต้องอะไรมากมายเลย เนี่ยเห็นไหม เอาไม่ขึ้นก็อันนี้แซะ หาถาดหาอะไรมาวางเรากลัวไม่เขาไม่เอียเท่ากันเนี่ยกันเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราก็เวลาจะย่างเราก็มา แต่งกดเขาให้อันนี้เท่ากัน สูตรย่าจะให้ไปในคลิปประมาณ1 กิโลนะคะถ้าเกิดใครทำทานน้อยก็ครึ่งโลเนี่ยค่ะอันนี้ครึ่งโล เนี่ยค่ะครึ่งกิโลสูตรเนี้ย เห็นไหมนี่ก็ได้เห็นไหมเสียบเข้าไปเลยนี่แล้วก็กดแต่งเอา หมูปิ้งนมสดเพื่อนๆอร่อยค่ะสะอาดถูกหลักอนามัยเพราะเราทำเองยังไงก็ต้องล้างต้องอะไรสะอาดไม่ต้องว่า กลัวอันนู้นใส่อะไรสารแปลกปลอมเข้าไปทำให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เนาะโรคภัยมันเยอะ ทำอย่างนี้นะคะทานไม่หมดไม่เสียนะคะใส่ช่องฟรีซไว้นะคะใส่กล่องหากล่องซุปเปอร์แวร์ทัปเปอร์แวร์อะไรนะคะมาใส่แล้วก็เพื่อนๆก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วเวลาจะทานก็มาย่าง เตาอบลมร้อนนะคะเพื่อนๆง่ายๆเช้ามาก็ให้ลูกทานไปโรงเรียนเอาออกมาเลย4 ไม้ 5 ไม้ หม้ออบลมร้อนนะคะแต่วันนี้ย่าจะย่างเตาไฟนะคะให้ทานให้ดู เดี๋ยวก็เสียบเสร็จย่าก็ขออนุญาตไปใส่ตู้เย็น แล้วก็ย่าไม่ได้เอาไว้ข้ามคืนนะคะเดี๋ยวสักเย็นๆเนี่ยย่าจะมาย่างให้ดู เสร็จแล้วค่ะ ครึ่งกิโลจะได้ประมาณนี้นะคะเพราะว่าย่าทำใหญ่ทานเองเราไม่ได้ไปขายเนาะ ถ้าเพื่อนๆทำทานก็อาจจะเล็กลงหรือว่าขายราคาที่มันอันนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะประมาณ อย่างต่ำเลยค่ะ3 ชั่วโมงเพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะคะแต่ย่าว่าอย่างเงี้ยก็ย่างได้ทำไมรู้ไหมคะถ้าเกิดเราจะทานเลยนะคะแต่ว่ามันยังไม่เซ็ตตัวหรือว่ายังไม่เข้าเนื้อเข้าหนัง เอา ฟอยล์ค่ะกระดาษฟอยล์ค่ะรองที่เตานะคะแล้วก็เอานี่ย่างเพราะเดี๋ยวพอเขาจับตัวเราก็พลิกได้นะคะค่ะอันนี้เราไปใส่ตู้เย็นให้เขาแบบเข้าเนื้อเข้าหนังอะค่ะใส่ช่องฟรีซใส่กระปุกใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ค่ะให้เขา รสชาติเขาเข้าถึงเนื้อถึงหนังเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอามาย่างกันค่ะ ค่ะหลังจากแช่เย็นนะคะเพื่อนๆนี่ ของเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็จะขึ้นเตาย่างได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ เวลาย่างนะคะเราสมควรจะทาน้ำมันก็ได้ค่ะหรือเนยก็ได้นะคะ เพื่อให้เขามันวาวเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไฟเราติดแล้วเราก็เอาหมูเราลงเลยนะคะเพื่อนๆ มันจะย่างยากหน่อยนะคะเตาไฟอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนที่เขาย่างขายนะเขาใช้ เตาไฟฟ้าค่ะ น้ำมันก็จะไม่หยดลงให้ไฟลุกอะค่ะ ถ้าหมูเราเย็นอยู่เนาะมันก็จะไม่ อะไรอะ ไม่แตกออกเขาก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะคะ ทาเนยหรือน้ำมันสักหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อหน้าตาเขามันวาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะหมูย่างนมสด ย่างไปย่างมาเหลือเท่านี้เองค่ะย่างไปทานไปนะคะแล้วก็เนี่ย ที่เขาย่างขายนะคะส่วนมากอะค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นหมูย่างนมสดเขาจะใช้เตาไฟฟ้าใช่ไหมย่าอยากได้หอมๆย่าก็ก่อไฟเตาถ่านเนาะ เตาไฟฟ้าที่เขาย่างที่แบบเสียบ ที่หน้าจิฟฟี่หน้าร้านตลาดสดอะค่ะเขาใช้เตาไฟฟ้าหมดเลย เราก็ใช้เตาถ่านมันก็ย่างยากเห็นไหมเนี่ยขนาดย่างยากก็ย่างกันไปทานกันไป อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆย่าจะบอกว่าสูตรเนี้ย มันไม่หวาน ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็เติมไป เติมน้ำตาลไปอีกนิดนึงแบบเขาชอบหมูย่างหวานๆกันอย่างนั้นนะคะสูตรนี้มันไม่หวานมากหวานแบบหวานกลมๆกับเค็มมันนัวๆกันนะคะ ลองทำทานนะคะ ทำทานทำขาย ทำได้หมดเลยค่ะลองทำกันดูนะคะย่าฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ